พอ Sony Vegas แล้วก็ Pinnacle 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 ตอนนี้ Pinnacle ยี่สิบสี่ Pinnacle มันมีข้อดีอยู่ก็คือว่ามันมี template สำหรับการทำภาพนิ่งได้ได้ได้ดีนะครับ เพราะว่ามันอันนี้หลายคนก็น่าจะรู้ ถ้าใครอยากตัดต่อแบบง่ายๆเลยนะ ยู สี่สิบเอ็ด ยังมีให้ดาวน์โหลดนะ ที่พูดมาเนี่ยคือมันมีตัว crack ให้หมด เพียงแต่ว่าเราอาจจะ crack ไม่เป็น หรือว่าเราอาจจะไม่เข้าใจในการ crack ประเด็นอย่างหนึ่งก็คือบางอย่างต้องตัดเทคออกนะครับนะครับ He will publish
อ่ะ Publish
publish
โอเค
Okay, thank you.
ลงประโยคสุดท้ายว่าโกจี้แล้วก็เพื่อนๆทุกฐานไปเว้นแค่ไหนกันมาพันพรือบาง นั่นก็หมายถึงว่าโกก็คือพี่ที่เป็นผู้ชาย จี้ก็คือพี่ที่เป็นผู้หญิง เพื่อนๆก็คือเพื่อนๆไปไปเว้นแค่ไหนกันมา ก็คือไปเที่ยวที่ไหนกันมา พันพรือบาง ก็คือเป็นอย่างไรบ้างคะ ในการเปิดแนะนำให้ ระดับดีดีเยี่ยมขึ้นมาก็จะเป็นมีดีดีมากก่อนนะคะ ก็จะมีเป็นดาวนะคะ บนหัวนะคะ แล้วก็เป็นระดับมงกุฎนะคะ ก็จะเป็นระดับยอดเยี่ยมเลยนะคะ ตรงนี้ซึ่งในห้อง ตลอดระยะเวลาสามชั่วโมงต่อจากนี้ ก่อนที่เราจะเข้ารับการอบรม เรามาทราบถึงประวัติของท่านวิทยากรไปพร้อมกันค่ะ นิเทศศาสตร์บัณฑิต วิทยุโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี ประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายก ขอให้ทุกท่านปรบมือต้อนรับท่านวิทยากร ท่านอาจารย์ชัยยันต์ พงศบุตรค่ะ
อารมณ์ของพี่น้องประชาชนเป็นยังไง อารมณ์ของสื่อเป็นยังไง อย่างสมัยก่อนเขาเรียกการ เขาเรียกอะไรฮะ
ความเสียหายของบ้าน เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ขอกำลังใจจากพวกเราด้วยขอบพระคุณครับ
เอาท่านนี้ก่อน เพราะว่าจริงมีอีกแต่ว่าเอาโดยหลักๆแล้วเป็นไงฮะ นักร้องสมัยก่อนต้องเสียงแหลมแหลม เคยได้ยินไหมเพลงนี้
นะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ได้รับรายงานว่าเกิดเหตุพายุถล่มในพื้นที่ตำบลผาบอกอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน เอ่อเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหายทางเอ่อ
ในส่วนของสาธารณสุขจังหวัดนะคะ เราทุกหน่วยงานทุกเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะ เตรียมความพร้อมกันที่จะดู
ขอบคุณครับ
รวบรวมข้อมูลนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้รับความร่วมมือจาก